สวัสดีครับนักเทรดแล้วก็นักพนันทุกท่านนะครับพบกับพวกเราอีเลียตโตนะครับแล้วก็พบกับผมไทเกอร์นะครับวันนี้มาอัปเดตมุมมองทางด้าน Elliott Wave ของตัวคริปโตเคอเรนซีตัวหนึ่งที่คาดว่าน่าจะล้าง short เพื่อนๆกันไป อย่างทั่วหน้าเลยนะครับล้างกันไปทั่วหน้าเลยเนี่ยใน Facebook ได้เห็นกันเติมนะครับตัวนี้ หรือว่าที่กำลังจะวิเคราะห์ก็คือตัว ที อาร์ บี นะครับผม ที อาร์ บี Tellor นั่นเองนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องเลยนะครับณปัจจุบันนะครับจากวันที่ที่มีข้อมูลของกราฟนะครับจากวันแรกสุดเลยก็คือวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับโครงสร้างใหญ่สุดนะครับผมจะเรียกมันว่า Grand Cycle นะครับโครงสร้างใหญ่สุดตอนนี้ที่ผมมองนะครับผมจะมองมันเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย นะครับซึ่งเข้าข่ายครับเพราะว่า W เนี่ยเริ่มต้นด้วย flat นะครับแล้วก็ X เนี่ยมีการ retest มากกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของตัว W ก็ make sense ครับทีนี้ผมก็เลยมองว่า ดับเบิลยู เอ็กซ์ เนี่ยจบแล้วที่กำลังทำเนี่ยทำ Y ครับแล้วก็ผมจะมองอีกว่า Y เนี่ยทำตัวเป็น zigzag นะฮะโครงสร้าง Y เนี่ยเป็น correction zigzag ที่ผมมองว่าเป็น correction zigzag เนี่ยครับเพราะว่าผมจะให้ดูคลื่นย่อยภายในนะครับจะให้ดูกราฟภายในจากจากเดือนพฤษภาคมนะครับวันที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับราคาของ ที อาร์ บี เนี่ยครับได้มีการทำ all time low นะครับหรือว่าจุดต่ำสุดในข้อมูลทั้งหมดเลยและหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับราคาได้มีการทำ higher low แล้วก็ higher high ขึ้นมาตลอดเลยนะครับผมก็เลยมองว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์แล้วและถ้าเกิดว่าโครงสร้างที่ผมมองเนี่ยมันถูกจริงก็คือ Y เนี่ยกำลังทำ Y คือทั้งหมดเป็น ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย และโครงสร้างที่ผมมองอ่ะถ้าผมมองมองมองมันถูกมุมนี้จริงๆนะครับและมันเริ่มต้นด้วยห้าเนี่ยก็เป็นไปได้อย่างเดียวว่า Y เนี่ยจะต้องเป็น zigzag เท่านั้นผมก็เลยมองว่าตอนนี้เออ Y เป็น zigzag โดย zigzag ก็จะประกอบไปด้วย A B C ถูกไหมครับและตอนนี้กำลังจะทำ A ของ Y ครับโอเคทีนี้มาดูคลื่นย่อยภายในนะครับตัว A เนี่ยครับจะเป็น super cycle นะครับแล้วก็ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยก็จะเรียกว่า cycle นะครับโดยโดย cycle นะครับหนึ่ง สอง cycle เนี่ยผมมองว่าจบแล้วแล้วก็มองว่าตอนนี้เป็นคลื่นสามขยายและคลื่นสามขยายเนี่ยยังไม่จบโดยมีเหตุผลนะครับที่มองว่าทำไมคลื่นสามขยายยังไม่จบเนื่องจากเป้าหมายภายในเป้าหมายของคลื่นภายในเนี่ยครับสวยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทีเนี้ยผมผมบอกว่าผมมองคลื่นสามที่เป็นคลื่นสาม cycle ยังไม่จบใช่ไหมครับก็จะมีคลื่นย่อยภายในก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่เป็น primary ถูกไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เป็น primary เนี่ย ผมก็จะมองอีกว่า หนึ่ง สอง เนี่ยจบแล้ว ที่กำลังทำอยู่เนี่ยกำลังทำสาม primary แล้วก็มีเหตุผลอีกว่าทำไมสาม primary ถึงยังไม่จบสักที ก็คืออันนี้ก็ไม่จบ อันนี้ก็ไม่จบสาม cycle ก็ไม่จบสาม primary ก็ไม่จบ แต่ว่าคือผมมีมุมมองเพราะว่าอัตราส่วนทางฟิโบนัชชีมันสวยครับ ทีนี้สาม primary ยังไม่จบถูกไหมครับ ก็จะดูคลื่นย่อยภายในของสาม primary สาม primary เนี่ยครับ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เป็น intermediate นะครับ โดยเนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่าคลื่นสามเนี่ยเป็น extension wave นะครับ หรือว่าเป็นคลื่นขยาย โดยที่อัตราส่วนการขยายนะครับ เมื่อเทียบกับคลื่นหนึ่งนะครับ นี่ครับ แบบ internal นะครับ จะสังเกตได้ว่าสามเนี่ยครับ มีการขยับตัวขึ้นไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอัตราที่สวยนะครับ แล้วก็คลื่นสามเนี่ยก็จะกลายเป็นคลื่นขยายปกตินะครับ มันจะมีขยายมากกับขยายปกติ คลื่นสามเนี่ยขยายปกติ และถ้าเกิดว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เป็นตัวนี้ครับ ที่เป็น intermediate ที่ผมคิดเอาไว้มันจบแล้วจริงๆนะครับ คลื่นต่อไปก็จะต้องเป็นคลื่นห้าถูกไหมครับ และเป้าหมายของคลื่นห้านะครับ ในกรณีที่สามเป็นคลื่นขยายปกติเนี่ย คลื่นห้าเนี่ยจะต้องมีการพุ่งตัวขึ้นไปนะครับ อย่างน้อย หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นสามนะครับ แบบ internal นะครับ ผมก็จะวัดเป้านะครับ ก็จะได้นี่ครับ อยู่ที่ระดับราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะตีเส้นในนี้ไว้นะครับ และผมจะให้ดูมายากลนะครับ เราเราจะมองว่าตรงคลื่นห้าที่เป็น intermediate เนี่ย จบที่ราคานี้ถูกไหมครับ จบที่ราคานี้นะครับ ก็คือซึ่งพอคลื่นห้าเนี่ยจบ คลื่นสามที่เป็น primary ก็จะจบด้วยถูกไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ หากเราวัดเป้าคลื่นหนึ่ง primary นะครับ ก็คือเราจะวัดเป้าคลื่นสาม primary ที่เป็นคลื่นขยายเนี่ย ถ้าสาม primary เป็นคลื่นขยายจริงอะ ต้องมีการขยับตัวขึ้นไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นหนึ่งนะครับ ผมวัดเป้านะครับ ปุ๊บ แบบ internal นะครับ แล้วผมจะให้คุณดูมายากลนะครับ ปุ่ม ปัง ปะดับปั๊บ คุณจะเห็นว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของคลื่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นคลื่นสามที่เป็นเป้านะครับ มันจะเท่ากับระดับราคาที่คลื่นห้าที่เป็นตัว intermediate เนี่ยจะจบพอดีนะครับ มันสวยนะครับ อันนี้เป็นมุมมองผมนะครับ เป็นคือทั้งหมดเนี่ยที่ที่วิเคราะห์เนี่ยเป็นมุมมองส่วนตัวผม ผมมองว่ามันสวย <coughs> ผมมองว่าอัตราส่วนเนี่ยมันสวย ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ระดับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย ผมมองว่าราคาอาจจะวิ่งไปถึงนะครับ ซึ่งจะทำให้คลื่นสามที่เป็น primary เนี่ยจบพอดี โอเค ทีนี้นะครับ พูดเพิ่มเติมนะครับ คลื่นสามที่เป็น primary เราพูดจบแล้วใช่ไหมครับ เราจะพูดคลื่นสามที่เป็น cycle นะครับ หรือว่าตัวใหญ่สุดเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ เราต้องวัดเป้ามันไว้คร่าวๆนะครับ ในกรณีที่ยังไม่จบนะครับ ก็จะต้องมีการ retest เทียบกับคลื่นหนึ่งใช่ไหมครับ นี่ แบบ internal นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ตอนนี้นะครับคลื่นสามที่เป็น cycle นะครับ ได้ทะลุผ่านระดับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระดับ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ย ที่ระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายของคลื่นสามนะครับ ว่าสามารถไปได้ถึงไหนบ้าง ก็จะประมาณนั้นครับ นั่นแหละครับ นี่ก็จะเป็นมุมมอง Elliott Wave ของผมนะครับ ที่ผมได้วิเคราะห์ ที อาร์ บี นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่วันที่ สามสิบ เดือน สิบ สองพันยี่สิบสาม ครับผม แล้วก็นี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงมุมมองจากการศึกษา Elliott Wave เพื่อมาวิเคราะห์จากกราฟจริงครับผม ขอบคุณครับ